คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่องไรอันคิงนะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับ เราก็มาอยู่เกมอาแปะนะครับเกมลูกรักของเรานั่นเองนะครับทุกคนนะรอบนี้นะครับผมจะมาเล่นทุน300นะครับแล้วก็หมุนเฉพาะตัวคูณอย่างเดียวนะครับทุกคนนะพอดีน้องเขาขอมานะครับนะ น้องเขาทักมานะครับว่าให้ เล่นนะครับทุน300แล้วก็ซื้อฟรีสปินนะครับหมุนเฉพาะตัวคูณอย่างเดียวทุกคนนะ ก็เดี๋ยวไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับผมแล้วก็ คลิปนี้นะครับผมจะมาประกาศกิจกรรมเหมือนกันนะครับใครไม่อยากพลาดกิจกรรมนะครับก็ ฟังดูดีๆนะครับผมจะพูดระหว่างเล่นไปแล้วก็ผมจะบอกกิจกรรมไปนะครับใครไม่อยากพลาดก็ดูให้หมดดูให้จบนะครับผมมาเดี๋ยวไปลุยกัน ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมมา
อีกแล้วลุย
งบ300นะครับตามที่น้องบอกมาขอซื้อ แบ่งเป็นรอบละ100แล้วกันนะครับทุกคนไปลุยกัน นะผมขอแบ่งเป็นรอบละ100แล้วกันนะครับผม มา ข้ามไปเลยครับกดข้ามไปเลย ไปครับตัวคูณ มาดิ ไป โอเค ไปเรื่องมาดีกว่านะ ผม เดี๋ยวกลัวตกดำ เอาเท่านี้ดีกว่าทุกคนนะเดี๋ยวตกดำมันจะไม่ได้เล่นนะครับ เจมาวะ โอ้โห เบากริบครับตัวนี้ครับ อะไรมันจะเกลือขนาดนี้ทุกคน ดูเอก็ไม่มา อ่างเปาครับ56ไป แผนนอนจะมาให้นะ โอเค อีก3หมุนสุดท้าย เพราะตัวหมุนเราแค่8หมุนเองนะทุกคนนะมันน้อยนะครับ เจว่าไงโอ้ยเจว่าไง โอ้โหคิวลงว่ะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราได้ทุนนะครับ อีก2หมุนนะครับจะได้กำไรไหม ว่าวออกไม่ว่าวนะครับเจลงอยู่ ต่อด้วยเคครับ เฮ้ย กำไร10 บาทครับ โอ้ยอย่างท้อแล้วตอนนี้ แล้วก็ คิวครับ สวยครับประทัดไหลอยู่ สวย ไงคิวเค ได้กำไรเฉย ว้ายไม่คิดว่าจะไม่มาเลยครับทุกคน121นะครับนะ121นี่คือกำไรแล้วนะครับ จบนะครับทุกคนไม้แรกของเราได้มา232นะครับผมมา โอเคเดี๋ยวขอ ไปสักรอบนะครับทุกคน ผมจะซื้อ3รอบนะครับนะ จะได้จะเสียยังไงก็ จัดไว้ครับ นะครับส่วนกิจกรรมนะครับนะใคร กิจกรรมนะครับผมจะ โดยการ ไปกดติดตามช่องสำรองของผมนะครับคือช่องใหม่นะครับช่องใหม่ของผมนั่นเองนะก็คือช่อง ไรอันคิง Official นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้เอาไว้ให้นะครับผมนะ จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับนะใคร นะคือไปกดติดตามนะครับทุกคนกดติดตามกดไปกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปคอมเมนต์คลิปไหนก็ได้นะแล้วก็แคปหลักฐานส่งมาให้ผมนะครับผมนะ แคปหลักฐานส่งมานะครับนะส่งใน LINE แอดได้เลยนะครับผมนะ แล้วก็ผมจะแจกทั้งหมด15 รางวัลนะครับผมนะแจก15รางวัลนะครับผม ใครที่อยากร่วมกิจกรรมก็ไปกดติดตามช่องใหม่ผมไว้ด้วยนะช่อง ไรอันคิง Official นะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ กดไลค์ กดแชร์ก็อย่ายิ่งดีขอบคุณมากเลยนะครับผมนะแล้วก็ คอมเมนต์มาด้วยก็ดีนะครับผมคอมเมนต์คลิปไหนก็ได้นะแล้วก็แคปหลักฐานส่งมาให้หมดเลยนะครับนะที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะคือแคปมาผมต้องการหลักฐานนะใครไม่ส่งหลักฐานไม่ครบผมก็จะไม่เอารายชื่อนะครับ ไปสุ่มนะครับผมนะ ผมจะแจกด้วยการสุ่มนะครับทุกคนนะไปสุ่มในวงล้อนั่นเองนะครับทุกคนนะใคร ที่ไม่อยากพลาดนะครับก็ตามกฎกติกาด้วยนะครับผมนะครับ ทำตามกฎกติกาด้วยนะครับนะไปกดติดตามเลยนะครับ ไรอันคิง Official เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมนะเพื่อ ได้ง่ายๆนะครับทุกคนนะ ไม่ต้องไปนั่งหาอยู่นะครับผม ทำตามกฎกติกาเสร็จก็แคปมาให้ด้วยนะครับผมส่งมาด้วยในแอดนะครับผมนะ โอ้โหรอบนี้นะครับคนก็จบไปนะครับ ได้กำไรอยู่นะครับทุกคนนะได้มา187บาทกำไร87ก็ถือว่าได้กำไรนะครับนะถือว่าไม่เสียหายนะครับทุกคน อ่ะก็ ไปต่อดีไหมหรือไม่ไปต่อนะครับผมขอไม่ไปต่อดีกว่านะ <laughs> ไม่ไปต่อดีกว่านะครับทุกคนไปต่อเดี๋ยวมันตกดำเอานะครับนะ โอเคครับทุกคนนะก็ถือว่าตามที่น้องเขาขอมานะคือให้หมุนเฉพาะตัวคูณนะครับซื้อมา คือเราหมุนไม่ต้องเยอะทุกคนนะเราค่อยๆเล่นไปแล้วกันนะครับนะก็ถือว่าทั้งสองรอบซื้อไป คือหมุนไม่ตกดำนะครับก็คือเราหมุนไม่เยอะไงทุกคนหมุนแค่14เองนะครับผมนะส่วนกิจกรรมนะครับก็อย่างที่บอกไปข้างต้น ระหว่างคลิปนะครับทุกคนก็คือไปกดติดตาม ช่อง ไรอันคิง Official นะครับช่องใหม่ของผมนะครับทุกคนนะกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เป็นทั้งหมดนะครับนะแคปหลักฐานส่งมานะครับนะ แคปหลักฐานส่งมานะครับทุกคน ส่งมาใน LINE แอดของผมได้เลยนะครับมาไปคอมเมนต์อะไรด้วยก็ดีมากก็ดีนะครับทุกคนอ่ะใครไม่อยากพลาด เงินรางวัลนะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมนะตามกฎกติกาด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้ เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบายครับผม
Wow!